อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เอ่อแบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองหนึ่งศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะอ่ะ อี พี สองหนึ่งศูนย์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพี่ พบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่วันนี้หมายเลขที่หนึ่งเป็นลูกอมเนื้อผงค่ะพี่จ๋าเนื้อผงลงรักเก่าๆเลยค่ะพี่ ลูกอมนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักค่ะพี่รักล่อนๆเป็นเนื้อผงเก่าๆด้านบนติดเป็นรูห่วงห้อยมาแบบนี้ค่ะ รักล่นเอ่อย่นย่นล่อนๆแบบนี้ค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่วัดขนาดประมาณนี้ค่ะแบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สองเป็นยักษ์เนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋า ยักษ์เนื้อตะกั่วหมายเลขสอง สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลขที่สองเป็นยักษ์เนื้อตะกั่วสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะพี่จ๋าพ่อปไหลนะคะพี่หล่อรูปไข่หลวงพ่อปไหลค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทเหรียญหล่อหลวงพ่อปไหลค่ะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สี่ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะหมายเลขห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่หมายเลขที่ห้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหมายเลขห้าหลวงปู่ไข่เก่าสวยค่ะ หมายเลขหกค่ะพี่จ๋าพระปิดตานะคะพี่ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะพี่ ด้านหลังมีโค้ดชัดสวยสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่ หมายเลขหก สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่ เจ็ดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขเจ็ดค่ะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดค่ะ หมายเลขแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่เป็นการเลี่ยมขอบค่ะพี่รูปหล่อพ่อเงินเนื้อตะกั่วสามร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ หมายเลขที่เก้าเป็นรูปหล่อพ่อเงินเช่นกันค่ะ หมายเลขเก้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สิบค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะพี่ หมายเลขสิบ สามร้อยบาทค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดยานนาวาค่ะพี่ พระกิ่งหลวงพ่อกึ่นนะคะพี่จ๋าพ่อกึ่นวัดยานนาวาหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขสิบสองเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นค่ะ พ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะจะเป็นเหรียญเสมาสองสี่หกเก้าค่ะพี่ แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อกลั่นหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ปู่ทวดหลังเตารีดมาแบบเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่หมายเลขสิบสามเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระเปิมค่ะพี่จ๋าพระเปิมหมายเลขสิบสี่ค่ะ มีแร่ดอกมะขามมาประปรายค่ะพี่จ๋าพระเปิมเนื้อดินนะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระประจำวันนะคะพี่ หลวงพ่อใจวัดเสด็จค่ะ เหรียญพระประจำวันค่ะพี่จ๋าประจำวันพุธนะคะพี่ หลวงพ่อใจวัดเสด็จสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นพระคงหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะพิมพ์พระคงค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ สิบแปดนะคะพี่จ๋าเป็นสาริกาค่ะพี่สาริกาหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยค่ะ เอ่อมีขี้ผึ้งมาแบบนี้เลยค่ะพี่แม่บ้านได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สาริกาหลวงพ่อสนิทหมายเลขสิบแปดค่ะ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยสามร้อยบาทนะคะพี่สิบเก้าเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่าหมายเลขสิบเก้านะคะพี่ สิบเก้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ ซุ้มกอเก่าหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบค่ะพี่จ๋ายี่สิบเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทค่ะพี่จ๋า รูปถ่ายหลังหนุมานนะคะพี่หลวงพ่อกวยสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะ จอบพ่อปไหลหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่จ๋าเป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ ท่ากระดานหมายเลขยี่สิบสองเก่าสวยค่ะ มีคราบสนิมแดงมาแบบนี้ค่ะพี่ ท่ากระดานสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะจะปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ นี่ค่ะอักขระลายยันด้านหลังเต็มค่ะพี่จ๋าพระปิดตาหลวงปู่ทิมสามร้อยบาทค่ะ ปิดตาหลังยันมาแบบนี้เลยค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋านางพญาเก่าสวยค่ะพี่ มีมวลสารมาโชว์ประปรายนะคะพี่ พระนางพญาค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วค่ะ ปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสภาพใช้ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นเหรียญสแตมจตุคามค่ะพี่จ๋า เหรียญสแตมจตุคามนะคะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ สามสิบเป็นสมเด็จเก่ามีคราบกรุค่ะพี่จ๋า องค์นี้อยู่หมายเลขสามสิบนะคะพี่ ด้านหลังมีร่องรอยการปั๊มตราค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบ สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี สองหนึ่งศูนย์ ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า